สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดคุณป้ามาบ้านสวน เจอเต่าข้างทาง ได้เต่ามาเลี้ยงด้วย ได้เต่ามาเลี้ยง เดี๋ยวเอาให้ดูนะ ข้างหลังคุณป้านี่ก็เป็นต้นไม้ เอามาจากป่า เอามาปลูกสวยๆ ดอกเขาก็จะสวย ไม่รู้จักชื่อนะ สวยๆ เวลาเขาออกดอกมา เต็มเลย นี่ต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพาไปดูเต่าป้านะ ป้าได้เต่ามาดีใจมากเลย เคยถูกหวยด้วยนะ เลี้ยงเต่า ตอนนั้นก็เอาไปปล่อยแล้ว ตอนนี้ได้ตัวใหม่มา จะเอามาเลี้ยงที่บ้าน เมื่อวานนี้อยู่กำลังจะออกไป เขากำลังเดินข้ามถนน ป้าเจอพอดีไง ก็เลยเอามาด้วย กำลังเดินมาหาพอดีเลย นี่ไง ได้เต่ามาเลี้ยงด้วยนะ ไป เดี๋ยวจะพาไปลงน้ำ เย่ ปล่อยเดินไปก่อน <laughs> โอ้ย ได้เต่ามา ดีใจหลาย จะเลี้ยงเขาไว้ในสวน ชอบเต่าไง พอดีป้าผ่านมา เห็นอยู่ตรงถนนไง ก็เลยเอาเข้ามาด้วย เอามาเลี้ยงในสวนนี่แหละ ป้าเคยเลี้ยงเต่า เอามาให้ชม ดีใจมาก ได้เต่ามาตัวหนึ่ง ป้าเคยถูกหวยด้วยนะ รู้ไหม เลี้ยงเต่านี่แหละ แล้วแต่ความเชื่อเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม แล้วก็ให้กำลังใจป้าเสมอมานะคะ เดี๋ยวป้าจะกลับไปหาทุกบ้าน ไปช้าก็อย่าว่ากันเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ